สวัสดีครับ กับผมนายรัตนพงศ์ แขกพงศ์ นักศึกษาชั้นปีที่สอง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา จะมานำเสนอ บทความทางวิชาการเกี่ยวกับวิกฤตโลก สองพันยี่สิบ วิกฤตโลก สองพันยี่สิบ วิกฤตร้ายที่มองไม่เห็น ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าวิกฤตโลกคืออะไร วิกฤตโลกคือการเกิดปัญหาที่ไม่ได้เกิดปัญหาแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการเกิดปัญหาที่เกิดพร้อมกันทั่วโลก ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ โลกได้เกิดปัญหาวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่มองไม่เห็น เพราะเราต่อกำลังต่อสู้อยู่กับไวรัสที่ทำให้เกิดโรคระบาดหนักขึ้นทั่วโลก นั่นคือไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ ซึ่งโรคที่เกิดจากไวรัสชนิดนี้ค่อนข้างมีความรุนแรงกับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง นั่นคือผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวครับ โรคที่เกิดจากไวรัสนี้อาจจะทำให้ปอดติดเชื้อและส่งผลให้เสียชีวิตได้ และยังติดต่อได้ง่ายจากคนสู่คนครับ ไวรัสชนิดนี้เกิดการระบาดหนักที่ประเทศจีนเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ และได้เริ่มมีการระบาดหนักขึ้นทั่วโลก ทำให้หลายๆประเทศมีผู้เสียชีวิต และผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับผลกระทบมากมายจากวิกฤตครั้งนี้ครับ ทั้งนี้ยังส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ เนื่องด้วยการจำกัดการใช้ชีวิตของประชาชน ในขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นการจำกัดทางด้านการเดินทาง การเข้าออกพื้นที่ การปิดสนามบิน การใช้มาตรการ Social Distancing มีการปิดสถานที่ การปิดสถานการค้า รวมไปถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ ทำให้ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจ การค้า การทำงาน การผลิต และอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง โรงแรม ร้านอาหาร รวมไปถึงการผลิตในภาคอุตสาหกรรม และขณะเดียวกัน ทุกคนก็มีความกังวลและต้องมีการดูแลปกป้องตัวเอง ต้องกักตัวอยู่ ต้องกักตัวเองอยู่กับบ้าน ทำให้ระบบเศรษฐกิจการใช้จ่ายหยุดชะงักไปครับ การระบาดหนักของไวรัสโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นวิกฤตโลกเพราะส่งผลกระทบต่อประเทศหลายๆประเทศในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการดำรงชีวิต เพราะทำให้ผู้คนไม่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติ เพราะมีมาตรการลดการติดเชื้อ รวมถึงยังขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษา หน้ากากอนามัยหรือเจลแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในขณะนั้นครับ และการที่เราจะก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้มาได้ ล้วนต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นการรักษาระยะห่างทางสังคม หมั่นล้างมือ ใส่หน้ากากอนามัย ตามคำแนะนำขององค์กรอนามัยโลก วิกฤตต่างๆผ่านเข้ามาเพื่อเป็นบททดสอบ ให้เราร่วมมือร่วมใจกันครับ และสุดท้ายนี้ไม่ทราบว่าใครมีข้อสงสัยไหมครับ ถ้าไม่มีกับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ